อยากจะไปดูจริงๆเลยเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันเนี่ย
ไอ้เจ็ด ดัมเบลแพงมาก
ถึงเวลาเราก็จะไปนั่งแล้วก็เลือกที่จะหยิบมา ทำไมแพงอย่างนี้วะแต่อย่างที่ว่าอันนี้ต้องการคำชี้แจงว่าทำไมมันถึงพุ่งพรวดไปขนาดนั้นเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ผู้ว่าต้องเอ๊ะนะหรือ
โอ้เอ๊ะเลยครับนอนไม่หลับเลยครับครับ
เออก็ถือว่ามันเล็ดลอดออกไปจริงๆที่มันน่าสงสัย
ก็คือมันต้องเอ๊ะใช่มันต้องน่าสงสัยเลยตอนนี้ครับ
เอกสารพวกนี้ต้องฝังต้องผ่าน ผู้ว่ากับรองผู้ว่าไหมอ่ะผมถามตรงๆ
เข้าใจว่าไอ้ตรงไม่แต่ถ้าเกิดขั้นประมูลนี่ไม่ไม่ได้ผ่านนะเพราะว่ามันเป็นอำนาจของแล้วเขาก็ไม่อยากให้ฝ่ายการเมืองไปยุ่งกับการจัดซื้อจัดจ้างด้วยตามหลักนะเวลาประมูลอะไรเนี่ยผมไม่เคยเห็นผมไม่ได้เห็นเอกสารวันนี้นะตัวผมไม่ได้เห็นนะเวลาประมูล
อืม ผมมีโอกาสไปดูร้านขายอุปกรณ์ ออกกำลังแบบชนิดที่เป็นพรีเมียม
ค่ะ
คือไปดู
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่ามันจะเป็นชนิดที่มีความทนทานรวมถึงใช้ในฟิตเนสแปลว่ามันสามารถใช้ต่อเนื่องได้ แล้วก็มีหน้าจอบอกเลยหน้าจอสามารถจะต่อ YouTube ต่ออะไรต่างๆเข้ามาดูในระหว่างที่เรามีหูฟัง แล้วก็ ในนั้นก็จะมีหรือเราจะไม่อยากดูมันก็จะมีโปรแกรมจับ ร่างกายหมดเลย
ค่ะ
ท่านผู้ชม ถ้าเราจับปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแล้วว่าตอนนี้การเต้นหัวใจเท่าไหร่ความดันเท่าไหร่ยังไงเราใช้ความเร็วเท่าไหร่เราจะตั้งอะไรยังไง คือมันเป็นเทคนิคมากแล้วก็รวมถึง ถ้ายังไม่อยากจะฟัง YouTube อ่ะก็เปิดภาพเราจะไปวิ่งที่ไหน
อื
เป็นต้นว่าจะเป็นบรรยากาศของการวิ่งชายหาด
ม อืม
ก็จะมีภาพขึ้นมาหน้าจอเลยพี่ก็สามารถจะ เออไม่วิ่งทุกวันนี้เดิน ทดสอบดู ก็ดูวิวไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ห้าแสนกว่าบาท
นี่คือรุ่นแบบท็อปแล้ว
ท็อป เพราะฉะนั้นอยากจะไปดูจริงๆเลยเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันเนี่ย
ไอ้เจ็ด เออว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนนี่หรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงกรณีที่เกรดแบบไม่ต้องไฮนะ
ค่ะ
หรือมันขึ้นราคาไปแล้วก็ไม่รู้นะ
เพราะที่พี่ไปดูมันคือปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
นี่อันนี้หรือเปล่าคะ ใช่ไหม เห็นเด็กๆไปวิ่งอยู่เนี่ย
นี่ผมไม่อยากจะเอ่ยยี่ห้อ แต่เอาเป็นว่าประเด็นที่ปัญหาที่เกิดขึ้น เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลู่วิ่งไฟฟ้า และยังมีอะไร
มีจักรยานเอนแบบปั่นแบบที่มีพนักพิงหนึ่งเครื่อง
อันนี้เราก็เคยเห็นเนี่ย
จักรยานนั่งเอนปั่น
มันจะเป็นจักรยานแบบถีบอย่างนี้น้องไบรท์
นั่งเอนแล้วปั่นนะ
เราเอนไปใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะปั่นขาไปอย่างนี้แล้วยังไง
สี่แสนแปดหมื่นสามพัน บาท
เครื่องละเหรอ
ใช่ค่ะ หนึ่งเครื่อง สี่แสนแปดหมื่นสามพัน
ฮะ
แล้วก็ยังมีแบบที่นั่งปั่นแบบนั่งตรง สองเครื่อง
นั่งตรงๆ
แล้วก็ปั่นไป สองเครื่อง เครื่องละ สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท
อุปกรณ์บริหารกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า
ต้นแขนด้านหน้า
อืม
เครื่องละ สี่แสนหกหมื่นหกพัน บาท
อะไรวะ อุปกรณ์บริหารมันก็จะต้องบริหารไปหมดอะคุณมันก็แล้วแต่ท่านี่
หน้าตามันเป็นยังไง อันนี้มันต้นแขนด้านหน้า
ใช่ไหม คือแล้วแต่ท่าเลยมันจะเป็นตัวเดียวกันน้องไบรท์
ค่ะ
มันจะมีการ์ดบอกว่าตัวนี้ถ้าคุณจะบริหารต้นแขนตรงนี้คุณทำท่านี้
ค่ะ
อ่าถ้าคุณจะบริหารสะโพกข้างนี้
อืม
คุณทำท่านี้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วยังไงอีก
มีอุปกรณ์บริหารกล้ามเนื้อขาด้านหน้าและขาด้านหลัง หนึ่ง เครื่อง สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
อ่า
แล้วก็ยังมีอุปกรณ์บริหารกล้ามเนื้อ หัวไหล่ อก และก็หลังแขนอีกหนึ่งเครื่อง สี่แสนแปดหมื่นสามพัน บาท
คือไอ้นี่มันน่าจะรวมกันอยู่ในเครื่องเดียวไหม
แล้วก็ยังมีนี่ด้วยนะคะ อุปกรณ์บริหารกล้ามเนื้ออเนกประสงค์ อีกหนึ่งเครื่อง เครื่องนี้ หกแสนห้าหมื่นสองพัน บาท
คือไอ้สี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยมันน่าจะเป็นชุดเดียวกันได้นะ
อืม
หรือยังไงหรือมันมีความทนทานเป็นพิเศษแยกร่างกายออกมาเลย เออ
มีดัมเบล ชุดดัมเบลพร้อมชั้นวางหนึ่งเครื่อง สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท
ดัมเบลนี่ก็คือมันมีดัมเบลขนาดต่างๆก็มีจะชั้นวางน้องไบร์ท
ดัมเบลแพงมาก
อ่าถึงเวลาเราก็จะไปนั่งแล้วก็เลือกที่จะหยิบมา ทำไมแพงอย่างนี้วะ ไม่ได้ไปดูอันนี้ไม่รู้นะเพราะไม่เคยไปดู
ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์บาร์โหนฝึกกล้ามเนื้อไปเอาเนกประสงค์
โอ้โห บาร์โหนนี่ สามแสนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
เก้าอี้ฝึกกล้ามเนื้อท้องหนึ่งเครื่อง
หนึ่งเครื่อง แสนสามพัน บาท แล้วก็มีเก้าอี้ฝึกดัมเบลแบบปรับระดับได้หนึ่งเครื่อง เก้าหมื่นหกพัน บาท
ฮะ แพงไหม
หมายว่าแพง
ฮะ แต่อย่างที่ว่าอันนี้ต้องการคำชี้แจงว่าทำไมมันถึงพุ่งพรวดไปขนาดนั้นเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เขากล่าวหาว่าลู่วิ่ง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน กับอุปกรณ์อื่น ผู้ว่าต้องเอ๊ะนะหรือ
โอ้เอ๊ะเลยครับนอนไม่หลับเลยครับครับ
เออ แล้วมันยังไงฮะ
จริงๆแล้วมันก็ คือแล้วมันก็เป็นขบวนการซึ่งเรามีนโยบายเรื่องปรับปรุงศูนย์กีฬามันอยู่ในโครงการงบประมาณซึ่งผ่านทางสภามาแล้วใช่ไหมก็มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง
อืม ครับ
ซึ่งในงบประมาณขนาดนี้เป็นของระดับฝ่ายที่ทำก็จะมีตั้งกรรมการมาสอบราคากลางมีการประมูลอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยทางเราถือว่ามันเป็นระเบียบของทางข้าราชการประจำที่ทำ
อืม
เราก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละโหมันเจ็ดแสนแต่ผมก็พูดไม่ได้นะว่ามันแพงมันถูกแต่รู้สึกว่ามันแพงแหละ
อืม อืม
แต่รายละเอียดเนี่ยต้องให้ไปตรวจสอบเลยว่ามันมีทุจริตมีไม่โปร่งใสตรงไหนไหมซึ่งตอนนี้เรามีทั้งสตงมาตรวจเราตั้งคณะกรรมการเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเราเองเข้าไปตรวจ
อืม อันนี้สำหรับชาวบ้านอาจจะถามว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันจะผ่านตาผู้ว่าไหม
โครงสร้างเนี่ย คือมันมันมันจะมีอย่างนี้ขั้นตอนมันมีสี่ขั้นตอนก็คือเริ่มจากการเสนอโครงการใช่ไหมซึ่งนี้มันเป็นการทำงบประมาณรวมอันนี้จะเป็นภาพรวมๆ
อืม ครับ อืม
มันก็จะเสนอโครงการซึ่งอันนี้อยู่ในโครงการแต่มันจะเป็นโครงการย่อยๆที่อยู่ในภาพใหญ่
อืม
ในตัว เก้าหมื่น ล้านเนี่ย
อืม
มันอยู่เนี้ยซึ่งพอผ่านไปขั้นแรกปุ๊บมันจะขั้นที่สองคือสภาต้องเป็นผู้พิจารณารายละเอียดและอนุมัติโครงการ
อืม อืม
ก็จะเป็นข้อบัญญัติ
อืม
ที่เรียกข้อบัญญัติงบประมาณซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในนั้นส่วนรายละเอียดขั้นที่สามคือต้องไปสืบราคากลางไปทำ
ครับ อืม
ที โอ อาร์ อันนี้เป็นของหน่วยปฏิบัติละก็ต้องทำตามพรบจัดซื้อจัดจ้าง
อืม อืม
ต้องประกาศ ที โอ อาร์ ออกมีคนวิจารณ์แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือเรื่องประมูลแล้วก็ตรวจรับงาน
อืม
มันก็จะมีขั้นตอนอยู่ซึ่งผมคิดว่าไอ้ที่มันหลุดลอด
อืม อืม
กระบวนการเหล่านี้แหละก็ต้องร่วมมือนะทั้งฝ่ายบริหารทั้งฝ่ายประจำ
อืม
ฝ่ายสภาในการกลั่นกรองต่างๆเหล่านี้ให้เข้มข้นขึ้นนะครับ
อืม อืมอืมเพราะฉะนั้น ก็ถือว่ามันเล็ดลอดออกไปจริงๆที่มันน่าสงสัย
ก็คือมันต้องเอ๊ะใช่มันต้องน่าสงสัยเลยตอนนี้ครับทั้งหมดทั้งปวงผมปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
ครับ
ผมก็ต้องรับผิดชอบแหละเพราะผมเป็นผู้ว่านะครับก็ต้องไปปรับปรุงแล้วใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิดแต่ที่เราเรามั่นใจคือเราไม่เคยสั่งอะไรที่นอกลู่นอกทางเราไม่เคยสั่งให้ทำไม่ดีนะนั้นเราเรายินยอมเราพร้อมที่จะไปตรวจสอบแล้วก็ใครผิดก็ต้องว่าไปตามเนื้อผ้าเลย
อืม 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 เอกสารพวกนี้ต้องฝังต้องผ่าน ผู้ว่ากับรองผู้ว่าไหมอ่ะผมถามตรง
คือผมไม่ได้เห็นในเอกสารรวมนะ
ๆอืม
เข้าใจว่าไอ้ตรงไม่แต่ถ้าเกิดขั้นประมูลนี่ไม่ไม่ได้ผ่านนะเพราะว่ามันเป็นอำนาจของแล้วเขาก็ไม่อยากให้ฝ่ายการเมืองไปยุ่งกับการจัดซื้อจัดจ้างด้วยตามหลักนะ
อืมอืม
คือเขาไม่อยากให้เราเข้าไปยุ่งในเรื่องจัดซื้อจัดจ้างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในพรบไอ้จัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเรื่องของข้าราชการประจำที่ทำนะผมว่าอันนี้ก็อันนี้เวลาประมูลอะไรเนี่ยผมไม่เคยเห็นผมไม่ได้เห็นเอกสารวันนี้นะตัวผมไม่ได้เห็นนะเวลาประมูล
อืมอืม อ่า อืม อืม
หรือว่าราคากลางอะไรเงี้ยเพราะเขามีกรรมการที่เป็นอิสระเป็นคนทำแล้วเราก็ไม่เคยไปสั่งว่าให้เอาราคากลางเท่านี้เท่านี้
อืม อืม
มันมันก็มีความรับผิดชอบที่เขาผมแต่ว่าเขาก็พยายามกันการเมืองออกไปส่วนหนึ่งเหมือนกันไม่ให้เข้าไปยุ่ง
อืม อ่าสุดท้ายอ่าผู้รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยเขาบอกคุณชัชชาติว่ายังไงเรื่องนี้
คือเขาก็บอกว่าเขาทำตามระเบียบ
อืม
อ่าเขาเขาพูดอย่างเงี้ยเขาทำตามระเบียบทำตามไม่ทำตามพรบจัดซื้อจัดจ้างซึ่งมีพรบซึ่งไม่ใช่กฎหมายเราเป็นกฎหมายแม่ของทั้งประเทศนะ
อืม อืม อืม
ว่ามีการสอบราคามีการเปิด มีการเปิดให้วิจารณ์ไม่มีใครวิจารณ์มีการเปิดแข่งขันเขาก็เขาก็อ้างระเบียบเป็นหลักนะฮะ
อืมอืม
นี่ก็เราไปดูอ่ะแล้วถ้าเกิดระเบียบมีปัญหาก็อาจจะต้องไปถึงถึงรัฐบาลใหญ่แล้วเออต้องไปปรับเปลี่ยนเรื่องระเบียบไหมหรืออะไรอย่างนี้นะ
อืม
ผมว่าจริงแล้วทุกอย่างเป็นบทเรียนนะจริงแล้วถ้าเกิดคนที่อ้างเขาบอกเขาก็ทำตามระเบียบ
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้เราก็ฟังเขานะมันก็
อืมอืม
เอ้ยแล้วตรงในเรื่องราคากลางที่ทำถูกไหมมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม